บทที่9กุติกรรมฐานหลังแรกเช้าวันรุ่งขึ้นญาติโยมพากันมาวัดป่ามะม่วงเพื่อช่วยสร้างกุติกรรมฐาน นางแต้มภรรยากำนันเขียวถือโอกาสอ้างคุณความดีของสามีไปเกณฑ์พวกหนุ่มๆในหมู่บ้านมาได้อีกกลุ่มหนึ่งคนที่มาส่วนใหญ่จะรู้ถึงความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันระหว่างอาคันตุก,กะทั้งสามยกเว้นพวกหนุ่มๆที่พากันเข้าใจว่าตากับยายพาหลานสาวมาบำเพ็ญมหากุศลจึงต่างคนต่างหมายมั่นไว้ในใจว่าจะต้องทำให้สาวน้อยสนใจตนเท่านั้น หนุ่มที่ฐานะดีกว่าเพื่อนดูมีความหวังมากกว่าใครๆด้วยคิดว่าหากสองตายายจะเรียกค่าสินสอดทองมั่นมากมายสักเพียงใดตนก็จะทุ่มจนสุดตัวแม่สาวน้อยผู้นี้หรือก็ช่างน่ารักสงบสงเ่ยมเฉียมตัวไม่มีทีท่าว่าจะทอดสะพานให้แก่ชายใดผู้หญิงที่วางเนื้อวางตัวได้สมกับเป็นกุลสตรีเช่นนี้ชายใดได้ไปก็นับว่าเป็นบุญวาสนาที่คงจะได้สร้างสมมาแต่ปางก่อน งานสร้างกุฏิกรรมฐานดำเนินต่อไปกระทั่งตกข้ามจึงเสร็จเรียบร้อยนางะอิ่งเป็นคนเฉลียวฉลาดรอบคอบหล่อนให้โบกปูนรอบเสาทุกต้นเพื่อใช้หล่อน้ำกันไม่ให้หมดหรือปวกขึ้นกุฏิรรมาสร้างความรำคาญแก่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเป็นอันว่ากุฏิกรรมฐานถูกสร้างให้เสร็จภายในหนึ่งวันรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นเงินหนึ่งช่างตามที่ยมบาลสั่งมาทุกประการ สาวน้อยมีอาการปีติอย่างเห็นได้ชัดหล่อนประนมมือไหว้ขอบคุณญาติโยมทุกคนที่มาช่วยสร้างพวกหนุ่มๆต่างแย่งกันยกมือขึ้นรับไหว้หมายจะได้สบตากับสาวน้อยสามเณรเฉลียวเห็นแล้วก็ให้นึกขำแล้วก็นึกเข้าข้างตัวเองว่ามิใช่ท่านเข้าใจผิดแต่ผู้เดียวหรอกพวกหนุ่มๆเหล่านี้ก็มาแบบเดียวกันกับท่านอย่างน้อยก็ยังมีเพื่อน พี่ปุ่นจ้าฉันว่าเราคงจะต้องขออนุญาตหลวงพ่อท่านค้างที่นี่อีกสักคืนพรุ่งนี้ทําบุญถวายกุฏิแล้วค่อยพายกันกลับวันนี้ก็ค่าแล้วคงลําบากหรือพี่ทองคาจะว่ายังไงจ้าหล่อนถามภรรยาใหม่ของสามีด้วยพวกหนุ่มๆได้ฟังก็รู้สึกเอะใจสาวสวยน่าจะเรียกในปุ่นว่าตาแต่กับเรียกพี่ปุ่นมันชัดจะยังไงยังไงชอบกลหนุ่มคนหนึ่งอดรนทนไม่ได้จึงถามนางแต้มขึ้นว่า นะ้าแม่สาวคนนั้นเขาเรียกลุงนั้นว่ายังไงนะผมฟังไม่ถนัดนางแต้มจึงถือโอกาสตอบข้อสงสัยว่าเขาเรียกพี่จ้าก็เขาเป็นผัวเมียกันแม่หนูนี่เป็นเมียเกา่าส่วนป้าคนนั้นเป็นเมียใหม่อะไรกันนี่นะยังสติดีอยู่หรือหรือว่าปกตัวผมสติเสียทั้งได้ฟังนะพูดไม่เข้าใจนางแต้มรู้สึกขำจึงตอบว่าเออทั้งเองทั้งข้าไม่มีใครเสียสติหรอก เรื่องมันยาวเอาเถอะข้าจะเล่าย่อๆให้เองเข้าใจคือว่าแม่หนูคนนี้เขาเคยเป็นเมียของตะปูนเมื่อชาติที่แล้วทีนี้เขาเกิดระลึกชาติได้จึงขอพ่อแม่มาอยู่กับผัวส่วนตะปูนหลังจากเมียตายก็ได้แต่งงานใหม่กับน้าคนนั้นเขาเลยอยู่กันแบบสามคนผัวเมียทำไมแม่สาวคนนี้แกถึงได้คิดสั้นอย่างนั้นล่ะอยู่ดีๆมามีผัวอายุคราวปู่คราวตา หนุ่มๆม,มีตั้งเยอะแยะทำไมไม่เลือกหนุ่มน้อยพูดเสียงตำหนินึกเสียดายใจแทบขาดเสียดายความสาวความสวยของหล่อนก็คนเขาเคยมีบุญคุณกันมาแล้วอีกอย่างเขาต้องทำตามคำสั่งของยมพบาลไม่เช่นนั้นจะต้องกลับไปตกนรกน้ายิ่งพูดผมก็ยิ่งงงแต่เอาเถอะไหนๆผมก็อกหักแล้วคงไม่คิดจะแย่งชิงเมียคนอื่นหรอกครั้นจะรอให้ผัวหล่อนตายไอ้ผมก็เห็นจะรักไม่ลง ผมไม่อยากเป็นสองรองใครหนุ่พผู้นั้นพูดยังตัดอกตัดใจได้แล้วหลวงพ่อหนูกับพี่ปุนเห็นจะต้องขออนุญาตค้างที่วัดอีกสักคืนพรุ่งนี้ทำบุญถวายกุฏิแล้วจึงจะพากันกลับหลวงพ่อคงไม่ว่านะจ๊ะนางสอิ่งขออนุญาตพระเจริญตามสบายจ้ะหนูแม่ชีก้อนทองก็คงเต็มใจที่จะให้หนูพักอีกสักคืนหรือจะอยู่เข้ากรรมาฐานฉลองกุฏิเลยดีไหม เอาไว้วันหน้าดีกว่าจ้าแล้วอีกอย่างกุฏิยังไม่ได้ทำพิธีถวายจะให้ใครเข้าไปอยู่ก็ไม่เป็นการสมควรตกลงว่าหนูจะอยู่ที่ศาลาหลังเดิมก็แล้วกันหลังจากทำวัดเย็นแล้วหนูจะขอกรรมาฐานหลวงพ่อกลางคืนจะได้ให้แม่ชีสอนเดินสอนนั่งให้แล้วจะนำไปปฏิบัติต่อที่บ้านอันที่จริงหนูก็เคยปฏิบัติมาแล้วจากเมืองนรกแต่เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ยังไม่เคยปฏิบัติอีกเลย เหลือเวลาอีกห้าปีหนูก็จะจากโลกมนุษย์ไปแล้วเวลาที่เหลือหนูจะเพียรสร้างแต่กรรมดีจะไม่ทำกรรมชั่วอีกแล้วจ้ะหล่อนเรียนสมภารวัดป่ามะม่วงตามที่โยมบาลกำชับมาด้วยไม่ประสงค์จะกลับไปเมืองนรกอีกดีแล้วล่ะหนูว่างๆหลว,ง,วง,งพ่อจะไปเยี่ยมที่บ้านนะจะได้ไปดูว่าจริงอย่างที่โยมพบาลพูดไว้หรือเปล่าเอาเป็นว่าอีกห้าปีค่อยเจอกัน ท่านรู้ว่าบุคคลทั้งสามจะไม่ได้กลับมาที่วัดป่ามะม่วงอีกเพราะกลับไปจากวัดนี้ไม่นานนายปุ่นจะเป็นอมาพาสไปไหนมาไหนไม่ได้และแม่หนูสะอิ้งก็จะคอยปรนิบัติสามีเป็นการทดแทนบุญคุณบ้านผมไปลำบากหน่อยนะครับหลวงพ่อต้องเดินกลางทุ่งใช้เวลาตั้งครึ่งค่อนวันแต่หลวงพ่อยังหนุ่มยังแน่นถึงอย่างไรก็คงลำบากน้อยกว่าผมนายปุ่นกราบเรียน ไม่เป็นไรหรอกโยมอัตมาเคยเดินทางไกลามาหลายครั้งหลายหนก็ถือคติตามที่พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนว่าเหนื่อยก็พักหนักก็วางเรื่องความอดทนอัตมาได้นิสัยมาจากโยมยายสมัยเป็นเด็กอัตมาตื่นตีสามหาบของไปขายที่ตลาดบางขามซึ่งห่างจากบ้าน14กิโลเมตรแล้วก็ต้องขายให้หมดเพื่อจะกลับมาให้ทันไปโรงเรียน ชีวิตลำบากมามากแต่ก็ดีเพราะทำให้อัตมาไม่กลัวความลำบากอีกต่อไปสมภารวัดป่ามะม่วงเล่าความหลังตอนสายของอีกวันหลังจากทำบุญถวายกุฏิกรรมฐานซึ่งเป็นหลังแรกของวัดป่ามะม่วงแล้วนายปุ่นก็พาภรรยาทั้งสองกราบลาสมภารกลับบ้านที่อำเภอท่าตะโกซึ่งการเดินทางค่อนข้างทุลักทุเล ก็นอกจากจะต้องนั่งหลังขดหลังแข็งอยู่ในเรือตั้งครึ่งค่อนวันแล้วยังต้องเดินอีกประมาณ20กิโลเมตรกว่าจะถึงบ้านซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอไปอีกไกลขอนับตั้งแต่วัดมีกุฏิกรรมฐานหลังแรกซึ่งพระเจริญมักจะบอกกับญาติโยมว่า สร้างโดยหญิงสองร่างนางสองชาติก็มีผู้ใจบุญใจกุศลมาสร้างให้อีกหลายหลังแต่ไม่มีหลังใดสร้างได้สวยงามและสิ้นเปลืองเงินทองน้อยเหมือนหลังแรกโดยเฉพาะที่แตกต่างมากคือไม่ได้โบกปูนรอบเสาวไว้หลอน้าจึงนับว่ากุติกรรมฐานของหญิงสองร่างนางสองชาติเป็นหลังแรกและหลังเดียวที่ไม่มีช่างคนใดสามารถเรียนแบบได้ แม้เจ้าของผู้มีจิตศรัทธาจะบงการให้ช่างสร้างใหม่เหมือนทุกอย่างยกเว้นเรื่องราคาซึ่งแม้จะสูงปานใดก็ไม่เกี่ยงกระนั้นก็หาผู้สร้างให้เหมือนไม่ได้โยมผู้หนึ่งถึงกับนำเรื่องนี้ไปเรียนปรึกษากับสมภารท่านกลับตอบว่าไม่มีใครสร้างได้เหมือนหรอกโยมเพราะโยมพบาลไม่ได้สั่งมาถ้าโยมอยากให้เหมือนก็ต้องไปตกนรกแล้วให้โยมพบาลท่านสั่งมาเสียก่อน ท่านแนะนำชนิดพูดง่ายแต่ทำยากเกิดท่านไม่สั่งละครับผมไม่กล้าเสียงลอกแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำกรรมอะไรถึงจะตกนรกแล้วยมพบาลสั่งให้มาสร้างกุฏิกรรมฐานแก้กรรมพระเจริญรีบตอบว่าก็ขโมยข้าวตกสิโยมใครเขาเกี่ยวข้าวมัดเป็นฟ่อนฟอนไว้ในนาโยมก็ไปขโมยเอากระสอบไปใส่เลยนะรับรองว่าตกนรกแน่ท่านพูดยิ้มยิ้ม พร้อมกันนั้นก็คิดในใจว่าเราเห็นจะต้องขายทองไปสักส่วนหนึ่งนำเงินมาสร้างกุฏิกรรมฐานแก้กรรมจะได้ไม่ต้องไปตกนรกอย่างแม่หนูสะอิงผมไม่ทำหรอกลับหลวงพ่อเกรงว่าจะเข้าคุกก,ก่อนที่จะตกนรกเรียกว่าตกทั้งสองนรกเลยคือนรกชาตินี้และนรกชาติหน้าผมว่าถึงจะสร้างกุฏิกรรมฐานได้ไม่เหมือนของแม่หนูสะอิ่งก็ไม่เป็นไรเคยทำแต่กรรมดีมาตั้งแต่จำความได้ เรื่องอะไรจะมาสร้างกรรมชั่วเอาเมื่อแก่คำพูดของบุรุษนั้นทำให้พระเจริญถึงกับเจ็บจี้จี๊ดในหัวอกรีบบอกเขาว่าดีแล้วละโยมอาตมาขออนุโมทนาเอาละอาตมาเห็นจะต้องขอตัวไปสอบอารมณ์ให้ญาติโยมเข้าที่บนสาลาวันหลังค่อยมาคุยกันใหม่ถ้ามีเวลาก็มาเข้ากรรมาฐานสะสมบุญไว้นะโยมนะครับท่าน ผมตั้งใจไว้ว่าจะลาง,งานสักเจ็ดวันมาปฏิบัติธรรมเพราะอยากสร้างกุศลให้ครบทั้งทานศีลและภาวนาพูดจบก็กราบท่านสามครั้งแล้วเดินไปดูช่างซึ่งกำลังตกแต่งกุฏิที่สร้างเสร็จแล้วให้ดูเรียบร้อยและสวยงามยิ่งขึ้น องปีต่อมาพระเจริญมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเป็นอุปชาได้ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปชาทั้งยังได้เลื่อนจากรักษาการตำแหน่งเจ้าอาวาสมาเป็นเจ้าอาวาสซึ่งหลวงตาอ้อนก็ไม่ได้มีอคติต่อท่านด้วยเห็นผลงานที่สมภารหนุ่มสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาวัดเรื่องการสอนที่ปัสนากรรมฐานให้ญาติโยมตลอดจนเรื่องการปกครองสงฆ์ที่เป็นพระลูกวัด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ตัวท่านทำไม่ได้เป็นสมภารที่รังแต่จะถ่วงความเจริญก้าวหน้าของวัดและที่ท่านถูกใจพระหนุ่มมากที่สุดเห็นจะได้แก่ชาตรากระต่ายและน้ำตาลปนโนดที่ท่านได้รับการถวายอย่างสม่ำเสมอข้างหลวงตาเฟื่องนั้นเล่าเมื่อสมภารมิได้ว่าอะไรต่อความประพฤติของตนก็มิได้มีอคติต่อสมภารหนุม่มมีอยู่ครั้งเดียวที่สมภารเห็นท่านกำลังเก็บน้อยนาใส่ย,ย่ามไปให้ลูกหลาน และถูกเตือนว่าหลวงตาเฟื่องการกระทำเช่นนั้นมันบาปนะนำของสงไปให้ลูกหลานโดยไม่ได้รับอนุญาตระวังตายไปจะไปเกิดเป็นเปรตท่านพูดเพียงเท่านี้แล้วก็ไม่เคยพูดอีกและหลวงตาเฟื่องก็ยังคงปฏิบัติอย่างที่เคยเพราะไม่เชื่อในสิ่งที่สมภารพูดที่มาบวชก็เพราะถูกเมียบังคับมิได้มาด้วยศรัทธา เมื่อจำนวนพระในวัดมีมากขึ้นการบินธบาตก็ฝืดเครืองลงเพราะญาติโยมส่วนใหญ่นั้นฐานะไม่ค่อยดีพวกที่ฐานะดีมักจะอยู่ไกลออกไปหรืออยู่ต่างอำเภอเช่นอำเภออินบุรีซึ่งมีญาติโยมมาสร้างกุฏิถวายให้หลายหลังแต่ญาติโยมในเขตตำบลที่วัดตั้งอยู่นั้นค่อนข้างขัดสนลำพังตัวเองและครอบครัวจะกินไปวันๆก็ทั้งยาก ไหนเลยจะแบ่งสรรปันส่วนมาถึงพระภิกษุด้วยเหตุนี้พระวัดป่ามะม่วงจึงค่อนข้างอดอยากปากหมองสมภารเองก็สุดแสนจะสงสารพระลูกวัดครั้นจังนำเงินไปซื้ออาหารมาหุงหาฉันกันเองก็จะผิดพระวินยัยทั้งนี้เพราะพระพุทธองค์ทรงบัญญัดไว้ว่าภิกษุสงฆ์ยังคีพอยู่ได้ด้วยบิณฑบาตท,ที่ญาติโยมเขาอนุเคราะห์เท่านั้นวันหนึ่ง สมภารวัดป่ามะม่วงได้รับนิมนต์ไปฉันเพนที่อำเภออินบุรีเจ้าภาพเขามีงานโกนจุกลูกชายและนิมนต์ท่านเพียงรูปเดียวส่วนอีกแปดรูปเขานิมนต์พระวัดใกล้บ้านญาติโยมชาวอำเภออินบุรีส่วนใหญ่มีฐานะดีจังหวัดสิงห์บุรีราษฎรที่มีฐานะจัดอยู่ในขั้นเศรษฐีนั้นส่วนใหญ่จะเป็นคนอำเภออินบุรีและบ้านที่มีงานในวันนี้ก็จัดอยู่ในขั้นเศรษฐี พัตตาหารที่เขานำมาไว้สำหรับถวายพระสงฆ์จึงมีแต่ของดีๆเช่นหมูเห็ดเป็ดไก่เป็นต้นนอกจากนี้ก็มีปลาเพราะจังหวัดสิงห์บุรีขึ้นชื่อเรื่องปลาน้ำจืดโดยเฉพาะปลาแม่ลานั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศว่ามีรสอร่อยที่สุดพระเจริญเลิกฉันเป็ดไก่มานานรวมทั้งนกด้วยทั้งนี้ก็เพื่อต้องการชดใช้กรรมที่ทำไว้กับสัตว์เหล่านั้น สัตว์อีกประเภทหนึ่งที่ท่านฉันเนื้อของมันไม่ลงก็คือวัวและควายเพราะเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อมนุษย์สัตว์สองชนิดนี้ช่วยทำนาให้มนุษย์ได้มีข้าวกินแต่เหตุไฉนมนุษย์จะต้องไปกินเนื้อของมันอีกดังนั้นแม้จะมีอาหารมากมายหลายชนิดแต่พระหนุ่มก็ฉันได้เฉพาะที่เป็นหมูกับปลาเท่านั้นเมื่อพิธีกรน,นำกล่าวถวายสังฆทานเสร็จ พระสงฆ์ก็ลงมือฉันพัตตาหารซึ่งมีหลายอย่างที่พระเจริญสามารถฉันได้กระนั้นท่านก็ฉันไม่ลงด้วยนึกไปถึงพระลูกวัดที่ต้องอดอดอยากๆตัวท่านเป็นสมภารจะสวยสุขแต่เพียงผู้เดียวก็ดูกระลายอยู่เมื่ออดก็ควรจะต้องอดด้วยกันถึงจะถูกคิดได้ดังนี้ก็รวบช้อนนั่งรอรูปอื่นฉันพระที่นั่งติดกับท่านกำลังเพลิดเพลินในรถจึงมิทันได้สังเกตในตอนแรก ก่อเมื่อฉันได้ครึ่งท้องจึงหันมาถามท่านสมพานทำไมอิ่มเร็วจังหรือว่าอาหารไม่ถูกปากเปล่าหลอกเราเป็นพระภิกษุคืนคิดอย่างนั้นก็ผิดวินัยแย่สิแต่ที่ผมฉันไม่ลงเพราะนึกถึงพระลูกวัดพวกเขาต้องอดอดอยากๆเพราะชาวบ้านแถบนั้นค่อนข้างยากจนใส่แต่ข้าวเปล่าๆผมกับพระลูกวัดต้องฉันข้าวคลุกน้ำปลากันแทบทุกวัน พอมาเจออาหารดีๆผมเลยคิดไปว่าตัวเราได้ฉันอาหารดีอย่างนี้ขณะที่ลูกวัดอดอยากทําให้ผมไม่สามารถจะฉันต่อไปได้สงสารพวกเขาจนน้าตาแทบร่วงเลยเชียวละท่านพูดอย่างจริงจังและจริงใจหากพระรูปนั้นกลับเห็นเป็นเรื่องตลกโดยพูดขึ้นว่าท่านสมภานนี่แปลกเรื่องอะไรจะต้องไปนึกถึงคนอื่นลาบปากของใครก็ของคนนั้น ถ้าผมเป็นท่านจะฉันให้ท้องกลางเลยเนึกว่าฉันเผื่อลูกวัดแต่ผมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับหัวอกสมพารก็คงจะเหมือนหัวอกพ่อแม่ถ้าลูกกินอดๆอดยากๆพ่อแม่จะมานั่งกินอย่างสุขสบายในพัตตคารได้อย่างไรจริงของท่านผมเองก็เป็นสมพานเวลาที่ลูกวัดเจ็บไข้ได้ป่วยผมก็เป็นกังวลกับเขาคงจะเหมือนพ่อแม่เป็นทุกข์ตอนลูกป่วยนั่นแหละ ภิกษุที่นั่งทางขวามือพระเจริญพูดขึ้นบ้างแต่ผมเห็นท่านฉันเอาฉันเอาไม่เห็นฉันไม่ลงเหมือนกับท่านเจริญเลยภิกษุคนเดิมแยง้งสมภารรูปนั้นจึงกล่าวแก้ว่าก็ที่วัดผมไม่อดไม่อยากชาวบ้านก็อยู่ดีมีสุขข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์เลยเผื่อแผ่มาถึงพระผมก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่องปากเรื่องท้องของลูกวัดห่วงแต่ตอนพวกเขาอาภาธเจ็บป่วยนั่นสิครับ ใครไม่เป็นก็ไม่รู้หรอกว่าหัวอกสมพานวัดนั้นขมขื่นแค่ไหนเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้พระเจริญพูดกับภิกษุผู้มีตำแหน่งเป็นสมภานวัดเช่นเดียวกับท่านในการข้างหน้าเมื่อท่านมาเป็นสมพานแล้วจะรู้เองนะนะท่านเจริญนะสมภานพูดกับพระรูปนั้นแล้วหันมาขอคํารับรองจากสมพานวัดป่ามาม่วงครับ พระ,ะเจริญตอบยิ้มยิ้มขณะนั่งรอให้รูปอื่นๆฉันเสร็จจากนั้นเจ้าภาพประเคนจตุป,ปัจจัยทยธรรมภิกษุทั้งเก้ารูปยถาสัพพีคือกรวดน้ำให้ผู้ล่วงลับและให้พรผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เสร็จพิธีแล้วจึงแยกย้ายกันกลับวัดของตนแม้วัดป่ามะม่วงจะค่อนข้างยากจนในเรื่องปัจจัยสี่แต่เมื่อมีคนมาปฏิบัติกรรมฐานมากขึ้น ปัจจสี่ก็ตามมาพระเนนที่อดอยากปากหมองจึงอิ่มปากอิ่มท้องหน้าตาผ่องใสมีกำลังที่จะปฏิบัติศาสนากิจคงมีแต่พระหลวงตาสองรูปเท่านั้นที่ต่างไปจากรูปอื่นๆกล่าวคือ yes. แทนที่จะปฏิบัติศาสนากิจรูปหนึ่งก็เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านกับวัดขนผลลหมากรากไม้และขนมนมเนยที่เป็นของสงนำไปฝากลูกหลานที่บ้าน ส่วนหลวงตาอีกรูปก็นั่งสูบยาเส้นจิบน้ําชาตรากระต่ายใส่น้ําตาลตโนดแล้วก็จําวัดหลังฉันเช้าและฉันเพนเข้าตำราเช้าเอนเพนนอนเย็นพักผ่อนข่ำจําวัดเมื่อมีผู้มาเข้าปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานอย่างเป็นล่ำเป็นสันสมภารเจริญก็คิดว่าสมควรที่จะทำวัดป่ามะม่วงให้เป็นสำนักวิปัสสนาอย่างเป็นทางการ จึงคิดจะไปอาราธนานิมนต์พระอุดมวิชาญาณหรือท่านเจ้าคุณโชโดกซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านมาทำพิธีเปิดท่านตั้งใจจะเดินทางไปบางกอกในวันที่2กุมภาพันธ์พศ2502เพื่ออาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณอาจารย์ดังที่คิดไว้ก่อนออกเดินทาง7วันท่านก็ได้พบกับหลวงพ่อสดในนิมิตกล่าวคือเวลาตี4 ขณะที่ท่านนั่งกรรมาฐานอยู่ในโบสถ์ภาพของหลวงพ่อสดก็มาปรากฏในนิมิตผิวพรรณของท่านผ่องใสดวงหน้าเปี่ยมด้วยเมตตาท่านพูดกับสมภารวัดป่ามะม่วงว่าที่เรามาพบเพราะจะมาแจ้งข่าวให้เธอทราบข่าวอะไรหรือขอรับเจ้าคุณหลวงพ่อพระเจริญถามในนิมิตรกรรมาฐานเช่นกันแจ้งข่าวทั้งโลกก่อน เรื่องนี้ไม่สำคัญเท่าไรแต่อยากให้เธอรู้ไว้เดี๋ยวเกิดใครเข้าพูดถึงพระมงคลเทพมุนีเธอจะไม่รู้จักคือเราได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระมงคลเทพมุนีเรื่องที่สองก็ไม่สำคัญเท่าไรคือเราจะละสังขารในวันที่สามกุมภาพันธ์พศ2502เธอ,อจะเข้าบางกอกวันที่สองคงได้มางานศพเราท่านเจ้าคุณโชดกท่านก็คงมา เพราะท่านเป็นอาจารย์ของเราเรื่องที่สามสำคัญที่สุดขอให้เธอจดจำไว้และทำให้ได้อย่างเราคือเราจะไม่ไปเกิดที่ไหนอีกแล้วเราก็ได้ลูกศิษย์คนแรกและคนสุดท้ายที่เราได้ถ่ายทอดวิชาสติปัฏฐานสี่ให้เขามีศักด์เป็นหม่อมเจ้าแต่ไม่เปิดเผยให้ผู้ใดรู้แม้แต่เราเขาก็ไม่บอกสิษย์ผู้นี้เรียนจบแพทย์จากมหาวิทยาลัยปารีสประเทศฝรั่งเศส เป็นอาจารย์สอนอยู่ศิริราชกระเียณอายุแล้วมาบวชเป็นลูกศิษย์กรรมฐานคนแรกของเราเป็นคนสำคัญมากขอให้เธอจำชื่อเขาไว้ให้ดีพระวิญญาคือชื่อของเขาหมดธุละของเราแล้วเราไปละนะแล้วนิมิตนั้นก็หายไป